สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาบอกข่าวเล่าสเปคนะครับ เป็นมือถือรุ่นใหม่ครับที่เปิดตัวใหม่ก็คือเจ้า Infinix Note 30 มี 5G ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาที่วางจำหน่ายครับน่าจะไม่เกิน 8,000 บาท มาดูขนาดของตัวเครื่องครับ เครื่องยาว 168.51 ความกว้างนะครับ 76.51 ความบางนะครับ 8.45 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ 204.7 กรัม เป็นโทรศัพท์ที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ครับ ถ้าสายเกม สายคอนเทนต์วิดีโอ ชอบดูจอใหญ่ๆครับ รุ่นนี้เลย อย่างแรกครับ เรามาดูสเปคหน้าจอแสดงผล หน้าจอ Infinix Note 30 5G ครับ เป็นจอประเภท IPS LCD ขนาดของจอครับ 6.78 นิ้ว ซึ่งเรียกได้ว่าครับเป็นจอขนาดใหญ่ ความละเอียดของจอครับจะอยู่ที่ Full HD Plus ความสว่างของจอครับจะอยู่ที่ประมาณ 580 nit refresh rate หน้าจอครับสูงสุดจะอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์เราสามารถครับปรับตั้งค่าการ refresh rate เป็น 60 เฮิรตซ์หรือว่า 90 เฮิรตซ์หรือว่าจะเป็นการสลับแบบอัตโนมัติได้นะครับ มี choice ให้เลือกภายในการตั้งค่า มาดูระบบปฏิบัติการของ Infinix Note 30 5G กันได้เลยครับ Infinix Note 30 5G ครับ ตัว CPU นะครับ จะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity 6080 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz ทางด้าน GPU ครับ จะใช้เป็นตัว Mali G57 MC2 มาพร้อมกับแรม 8 GB ครับ ความจำเครื่อง 128 GB และก็ 256 GB ในส่วนของแรมครับ ก็จะมีอัตราส่วนการขยายแรม หรือว่าแรมพลัส8 GB ครับ ก็คือมีแรมหลัก 8 GB สามารถปรับเพิ่มแรมได้อีก 8 GB นะครับ ก็เป็นจุดเด่นจุดขายของโทรศัพท์ทุกวันนี้ครับ ต้องมีแรมพลัสถ้ายี่ห้อไหนไม่มีครับ ก็จะเป็นจุดด้อย แต่ส่วนมากก็จะมีครบทุกยี่ห้อครับ ในด้าน OS ของเครื่องครับ ก็จะเป็น XOS 13 ครอบทับด้วย Android 13 เวอร์ชันล่าสุด ต่อมาครับมาดูทางด้านกล้องถ่ายรูป ทางด้านกล้องหลังครับก็จะมีอยู่ 3 ตัว เลนส์หลักนะครับจะอยู่ที่ 108 ล้าน มาพร้อมกับเลนส์ depth 2 ล้านครับ แล้วก็อีกตัวนะครับก็จะเป็นกล้อง AI Camera ในส่วนของกล้องหน้าครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ในส่วนของงานวิดีโอครับ วิดีโอด้านหลังสามารถบันทึกวิดีโอสูงสุดได้ถึง 2K 30 เฟรมต่อวินาที ทางด้านแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ มาดูทางด้านเครือข่ายครับ รุ่นนี้ครับสามารถใส่ได้ 2 ซิม Infinix Note 30 5G ครับสามารถใส่ได้ 2 ซิม ก็คือซิม 1 ซิม 2 และก็ Memory Card ครับก็จะเป็น 3 ช่อง
มีสเปคกันน้ำกันฝุ่น IP53
สำหรับรุ่นนี้ครับทาง Infinix ได้ใส่ลำโพงคู่มาให้ เป็นระบบเสียงของ JBL นะครับลำโพงก็จะอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของเครื่องนะครับ 2 ช่อง เรียกได้ว่าจัดให้เต็มๆเลยครับสำหรับระบบเสียง แอดมองว่าครับโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ก็จะให้สเปคมาครับเหมาะสมกับราคา Infinix Note 30 5G ครับก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจ ถ้าในงบประมาณ 8,000 บาทครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ